สวยหล่อสวยหล่อ
สวยหล่อว่างั้น
สวยหล่อทุกคนแชร์เร็วแชร์เร็ว
อ่ะใกล้ๆไปเลยใกล้มาก โอ้โห ชาลอตเหมือนเด็กมากทุกคน
หล่อทะลุจอมาเลยจริง
เออ พี่ฟ้ามาในลุคสูทอ๋อ สารวัตรตุล
สารวัตรตุล
ใช่ไหมคะสารวัตรตุลเนาะ
สารตุน
กับหมอรันใช่ไหมคะหมอรันอ่าหมอรัน
ใช่หมอรัน
มอเชรัน
น่ารัก
หมอเชอรันสารวัตรตุล
หมอรัน
วันนี้มารับงานนอกสถานที่
หมอรันเหมือนเด็ก เหมือนเด็กน้อยมากอะแต่น่ารักไงเพราะว่าชุดน้องแบบน่ารักใส
ช่วยกันแชร์หน่อยทุกคนใช่ werewolf ใช่ค่ะพี่หมวย
ๆซูมใกล้ๆค่ะซูมใกล้ๆ
วันนี้เราจะเป็นแม่ werewolf ค่ะ
ซูมหมอตุล
เราจะไม่ใช่เสือเอวาอีกต่อไป
อืม
พี่ฟ้าเป็นไร
ซูมหมอตุลใกล้
หนูยิ้มอะไรลูก เขิน พี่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 สื่อแซวอะไรไม่รู้เราก็ไม่ได้ยิน
ๆโผล่มาตรงนี้มองไม่เห็น ขอโทษ
ทุกคนเห็นชัดไหมค้างไหมอ่ะทุกคนบอกหน่อยนะ เพราะว่าที่นี่คือคนเยอะมากก็กลัวว่าจะค้างนะคะ
กล้องก็ชัดเกินคุณนี่เป็นไงนะแนวนอนเหรอ
ชัดใช่ไหมโอเค เฮ้ยเฮ้ยแกทำอะไรกันอ่ะ หยุดดิ
คนสวย
หยุดดิหยุดดิหยุดดิ หยุดยิ้มก่อนหมดเออสารวัตร
นิดๆหน่อยๆก็ใจชื้น
อุ๊ย
หวั่นไหว
อะไรอ่ะ
เอ้ยมีการมองหน้า แอบมองหน้านิดหน่อย
ทุกคน ไลฟ์มันแจ้งเตือนจำกัดอะไรไม่รู้ อย่าเพิ่งตัดค่ะ
บอกให้เราลงเราอยู่ไปก่อน
ชัดมากใช่ไหมโอเคขอบคุณนะคะ กลัวจะค้างกลัวจะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
เธอมายื่นตรงเราไหมล่ะ มายืนไหม
มากใจหนูชัดมากออร่าเลย
ไป
สว่างว่าชาลอต ดูใส
ตอนเย็นมีกิจกรรมค่ะ ช่วงหลังจบซีรีส์มีเป็นช่วงกิจกรรม benefit ค่ะทุกคนในในโรงภาพยนตร์ค่ะ ชัดมากชัดมากกว่าเขาเป็นแฟนกันเค
กูอยาก recap หน้านักข่าว
ตอนนี้หน้าพี่ๆสื่อฮอปกันไม่ไหว เราอยู่ค่อนข้างไกลทุกคนพี่ๆสื่อทุกคนอยู่ไกลมาก
ไม่มีพิเศษเลย นิดนึงครับ
พี่ฟ้าดูกุ้มกลิ่มนะคะ
ทำเย็นเนาะ
ก็
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
ซีรีส์ ปีนี้เราก็ มาทุกทาง เรามีสี่ อี พี ด้วยกันสามารถรับชมได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสามโมงวันเสาร์นะคะแต่ว่า unseen uncut นะคะหรือว่า behind the scene นะคะต่างๆก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชันไอชี
น้อย
ก็ดำเนินไปถึง แล้วก็กำลังใจทางผู้กำกับแล้วก็ของร้านรวมถึงนักแสดงท่านอื่นด้วยเพราะว่ายังไม่ได้มีนักแสดงที่แบบยังมีภาษาไทยนะคะก็ทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่าทุกคนสามารถเป็นฆาตกรได้หมด แต่ว่าใครจะเป็นฆาตกร
ก่อนไปขอถ่ายภาพ
มิ้นถือก่อนเร็วฝากถือ
ตอนนี้ด้วย ไล่มาเลยครับไล่มาเลยไล่มาเลย ไล่ไล่แต่ละกล้องเลยไล่แต่ละกล้องเลย ทางขวาด้วยนะทางขวาด้วยนะ
ก็บอกว่าค่ะ
เรามีไหมเซลฟี่ ได้ไหม คนไหนดีคะ หารู้ไม่เจอ แต่แค่
มาจากไลฟ์บ้านหลักนะจ๊ะ
ถือกล้องจ้าขออนุญาตจ้า
คนถือไลท์นี่ไม่ใช่ shipper นะจ๊ะ ซูมออกไม่เป็นจ้า บอกเลย ไม่มันติดอันนี้มันติดอันนี้ เต็มเต็มเลย โอ้ยมือสั่น
โอ้
โอ้โหกระบอก กระบอก
ขอแขนยาวแปดเมตรใครช่วยด้วย
ซูมว่าพี่ซูมออกไม่เป็น เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครว่างขอคีย์คอหน่อย
พี่พยายามถ่างเข้าทางออกแล้ว
ถ่ายให้ด้วยค่ะ
มันไม่ใช่ถ่างมันไม่ได้ปรับเข้าอย่างนี้ใช่ไหม
ได้อย่างนั้นได้เลย
ทำไมพี่ทำแล้วไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก
โอเค
คนมันทำไม่ได้อ่ะ
มันซูมไม่ได้นะทุกคนดูแค่นี้ไปก่อน ไม่เขาไม่ได้บอกพี่จะปรับมุมภาพเองไง
ขออนุญาตกล้องด้านขวาหน่อย
เราขาวอยู่แล้วขาวอยู่แล้ว
หล่อมากพี่หล่อมาก
เรียกแล้วนะ เรียกแล้วนะ
คนดูสามหล่อมาก
พี่ก็รอทางนู้นเขาเงียบพี่ก็เรียก
เอาไปแล้ว พี่ฟ้าไปแล้วนะทุกคน รอรออ๋อรอ
พี่พีทพี่พีท ให้พี่พีทไหม
ไหน